สวัสดีค่ะโบจาก Kumuang Properties นะคะ อีกหนึ่งหลังที่โบพามาชมนี้นะคะ ก็อยู่ในหมู่บ้านวังตาลนะคะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีในหมู่บ้านวังตาลเนี่ย จากสนามบินเนี่ยประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเอง สิ่งแวดล้อมที่นี่ค่อนข้างดีค่ะ ต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีคลับเฮาส์มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ หลังเนี้ยเหมาะสำหรับ ลูกค้าที่ไม่เน้นสวนนะคะ เพราะว่าเราสร้างเต็มพื้นที่เลย โดยสถาปนิกชื่อดังในเชียงใหม่เลยนะคะ หลังนี้เนื้อที่อยู่ที่ 80 ตารางวาค่ะ 320 ตารางเมตร ห้องนอนเนี่ยมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ ห้องน้ำ4ห้อง จะซื้อเองหรือปล่อยเช่าก็คุ้มนะคะ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเยอะมาก ราคาหลังนี้เปิดอยู่ที่ 11.5 ล้านนะคะ สไตล์ไม่เหมือนใคร จุดเด่นของเขาก็คือจะออกแนวญี่ปุ่นนะคะ ซึ่ง ที่จอดรถเนี่ยสามารถจอดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ได้1คัน ทุกคนสามารถดูได้เลย จะออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ พอเดินเข้ามาเนี่ย ก็จะออกแนวนี้ แล้วก็อีกหนึ่งฝั่งนะคะ จอดได้อีกหนึ่งฝั่งตรงนี้ โอเคค่ะ เราสร้างบ้านเนี่ยเต็มพื้นที่เลย พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้นะคะ 320 ตารางเมตรค่อนข้างเยอะมากเลย พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยในส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะคะ ห้องรับประทานอาหาร นี่ค่ะ ค่อนข้างกว้างโปร่ง แล้วก็เป็นเพดานสูงเนาะ ฝ้าสูง นะคะ แล้วก็ ขวามือโบนี่ก็คือในส่วนของครัว อันนี้จะเป็นครัว ฝรั่งนะคะ ค่อนข้างกว้าง เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูครัวไทยกัน นี่ในส่วนของครัวไทย โอ้จริงๆก็ ค่อนข้างกว้างมากเลย ในครัวนี้ก็คือตกแต่งพร้อมอยู่เรียบร้อย ขวามือตรงนี้ก็เป็นในส่วนของซักล้างค่ะ มีพื้นที่ด้านหลังอีกนะคะ ไหนๆเรามาทางด้านนี้เราสามารถดูพื้นที่ด้านหลังได้เลย ด้านหลังบ้าน นะคะ โอเค หลังนี้ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่าง แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ซ้ายมือนี้ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของห้องเก็บของค่ะ เราไปดูห้องนั่งเล่นด้านล่างกัน ค่ะ ห้องนั่งเล่น สบายค่อนข้างกว้างเลย เป็นห้องนั่งครั มี meeting ก็ได้นะคะ อันนี้ในส่วนของชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกัน ชั้นบนนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน และแต่ละห้องมีห้องน้ำในตัวค่ะ การตกแต่งของบ้านหลังนี้นะคะ จะออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ จะ ไม่เหมือนใคร อยากจะ present ห้องนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะคะของเราใช้ของ คุณภาพนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนแต่ละห้องก็จะมีห้องแต่งตัวด้วย แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเชิญชม ห้องนี้มีระเบียงด้วยนะคะ จะหันทางด้านหน้าบ้าน มีระเบียง โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูอีก2ห้องนอนนะคะ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ จุดเด่นก็อยู่ที่ดาดฟ้าด้วยเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะยังสามารถ ทำเป็นที่ปิกนิกดาดฟ้าก็ได้นะคะ หรือท่านไหนเนี่ยที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ชอบอยู่บ้านเนี่ยหรือเล่นโยคะเนี่ยก็เหมาะเลยรับแสงอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คืออาจจะทำเอามีเก้าอี้นั่งนะคะ บนดาดฟ้าหรือ เอาเสื่อโยคะมาปูก็เล่นโยคะตรงนี้ได้นะคะ กว้างค่ะ นี่ ออกมารับวิวนะคะ หรืออยากจะต่อเติมมีกำแพงกั้นตรงนี้ก็ยังได้อยู่ ไปดูอีก2ห้องนอนค่ะ อีก1ห้องนอนด้านนี้ค่ะ ทุกห้องนอนนะคะข้างหลังนี้ก็คือเปิดมาก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเลยนะคะ อยู่เองหรือปล่อยเช่าก็ได้หมดเลย อันนี้หนึ่งห้องนอน มีทีวีทุกอย่างครบนะคะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ห้องน้ำค่ะ ของเราสุขภัณฑ์เราใช้ของ American Standard เลยค่ะ อีกหนึ่งห้องนอนห้องสุดท้ายอยู่ด้านนี้ค่ะ เชิญดูได้เลยค่ะ ค่ะท่านไหนนะคะที่ชอบสไตล์บ้านมินิมอลออกแนวมินิมอลแล้วก็ออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ หลังนี้ตอบโจทย์เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเยอะ แล้วอย่างหนึ่งนะคะ ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาธิตลางนา และโรงเรียนนานาชาติหลาย ๆ ที่อีกเยอะ เพราะว่าตรงโซนนี้เนี่ยสะดวกสบายมาก 20 นาทีไปสนามบินและก็เซ็นทรัลแอร์พอร์ตด้วยนะคะ หากอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดตามนะคะจากเพจ Facebook เราได้เลย Kumuang Properties เว็บไซต์ก็เป็นเว็บไซต์ Kumuang Properties เหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ